สวัสดีครับ วันนี้มาดู self oscillator นะฮะ เป็นภาคแจกไฟนะฮะ อันนี้เราใช้ อี อี ยี่สิบแปด นะฮะ ขดไฟสูงเรา หกสิบห้า โวลต์ หกสิบห้า รอบ ขด feedback นะฮะ สามรอบ สามรอบนะ นี่ฮะ อันนี้สตาร์ทเหมือน switching ใหญ่เลยนะฮะ เห็นไหมไฟบวกเข้ามานี่ สามร้อย นะฮะ ผ่าน ดี บี สาม นะฮะ diac นะ พอเกิน สามสิบ โวลต์ปุ๊บ MOSFET ตัวล่าง on นะ แล้วก็ switching ก็ทำงานนะฮะ วงจรอยู่นี่นะ เนี่ย ตอนนี้เรา run อยู่ที่นะฮะ สามสิบสอง เค นะฮะ นี่ฮะ ไฟออกเท่านี้นะฮะ ได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะฮะ เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ประมาณนั้นแหละ เกือบถึงแหละ เดี๋ยวผมจะต่อโหลดให้ดู ต่อหลอดอันนั้นนะฮะ นี่ฮะ นะ เนี่ย มันมีสไปซ์เดี๋ยวต้องไปใส่ไอ้ snubber ให้หน่อยนะฮะ มันจะโอเค